สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ mg6 หนึ่งจุดแปด X Turbo Sunroof ตัวท็อปสุดครับ ปี สองพันสิบหก ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโล รถบ้านได้แท้ประวัติดีมากๆครับ ได้สีขาวสวยๆ คันนี้ลงตัว หล่อสุดๆครับ ตอนเป็นป้ายแดงราคาล้านกว่านะครับ ประมาณล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่าบาทนะครับ วันนี้เหลือเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ เอ็ม จี หก ครับ การันตีคุณภาพความแรงเทอร์โบ ประหยัดสุดเลยครับคันนี้ เกียร์ออโต้นะครับ push start มีให้เบาะหนัง เบาะปรับไฟฟ้าครบครัน panoramic sunroof ครับ สวยงามมากๆเลย ไม่ผิดหวังครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ รถจอดอยู่รามอินทราซื้อสดไม่บวก แวต ครับเพื่อนๆ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ห้ามพลาดคันนี้ ได้ปีใหม่ ได้สีขาวนะครับ ได้สมรรถนะของรถ ศูนย์บริการมีครบทั่วประเทศครับ รีบจัดรีบจองเลยครับ จองผ่านร้าน สามพัน บาทเท่านั้นเองครับ โดยตรงเลยนะครับเพื่อนๆ ห้ามพลาดกับคันนี้ สนใจโทรมาหาช่องของเราก่อนนะ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ นัดหมายการรับรถได้เลย ไม่ผิดหวังสำหรับ เอ็ม จี หก หนึ่งจุดแปด X Turbo Sunroof ปี สองพันสิบหก คันนี้ ราคาสุดคุ้มค่าครับ